ดีเทิร์น ไม่ใช่จูลี่ตัวจริง แกเป็นใครกันแน่ หายไปอีกแล้ว ครับเวอร์โทษครับนะนาตาลี ว่าแต่ว่าเห็นเมื่อก่อนครั้งแรกตรงไหนครับด็อกเตอร์แอนนิโม
ฟ้าแทรป อาร์บิโด ออกมาซะดีๆอย่ามัวหลับอยู่เลยนะถ้ายังถือแต้มต่อไม่พอแล้วก็ต่อให้ขนาดนี้เลยเอ้า
ตัวบ้าพลัง ไง เร็วไปเหรอ
คาเมเลียน เอเลียน เอ็กซ์
เบนเทนนิสัน ทำกริยาต้อนรับแขกของเราแล้วก็ฟังเขาหน่อยไหม
แนะนำให้ทำกริยาเชิดใส่มันสักพันปี หลังจากนั้นก็มีกริยาเสกให้มันโดนไฟเผาอีกสักพันปี